นะครับ ดูลูก
เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วที่พิพัฒน์ติปยานนท์หัวหน้าฝ่ายปกครองแดนห้าทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางต้องคอยตรวจสอบความเรียบร้อยโรงนอนของผู้ต้องขังเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นภายในทัณฑสถานแห่งนี้ นอกจากจะต้องตรวจโรงนอนของผู้ต้องขังแล้วในแต่ละวันพิพัฒน์ยังต้องคอยคุมผู้ต้องขังภายในทัณฑสถานทำกิจกรรมอื่นๆซึ่งถือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของพิพัฒน์มีความลำบากตรากตรำเป็นอย่างยิ่งเพราะในแต่ละวันมีความเสี่ยงที่จะติดโรคจากผู้ต้องขังและยังต้องสละเวลาที่อยู่กับครอบครัว
เราก็จะแบบมีปัญหากับสุขภาพเราค่อนข้างจะเยอะตั้งแต่เรื่อง อาอากาศที่ใช้หายใจรวมกระทั่งเสียงที่เราต้องพูดคุยกับเขาเหมือนอย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรารักษากันเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่หายดังนั้นเนี่ย เวลาเราทำงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะมีปัญหาทางด้าน จิตใจ เวลากับครอบครัวเวลาการทำงานการทำงานตากตำ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงกับเรื่อง ที่อยู่กับเขา อันนี้คือความหนักใจที่นั้น สำหรับตัวเอง
ปัจจุบันผู้ต้องขังภายในทัณฑสถานแห่งนี้มีประมาณ หกพันหนึ่งร้อย คน และมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ต้องขังทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน หากเปรียบเทียบแล้วเจ้าหน้าที่หนึ่งนายต้องดูแลผู้ต้องขังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และในแต่ละวันผู้คุมทำได้เพียงเดินตรวจตาความเรียบร้อยพร้อมใช้ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีเป็นสายข่าวคอยระวังเหตุร้ายส่วนอาวุธในการใช้ป้องกันตัวและควบคุมผู้ต้องขังก็มีเพียงกระบองที่ทำจากไฟเบอร์กลาสเท่านั้น กระบองนั้นถือว่าเป็นอาวุธเพียงชนิดเดียวครับที่เจ้าหน้าที่และผู้คุมสามารถที่จะพกเข้ามาในแดนผู้ต้องขังได้เนื่องจากว่าถ้าหากเจ้าหน้าที่พกพาอาวุธชนิดอื่นๆเข้ามาแล้วอาจจะถูกผู้ต้องขังทำการแย่งชิงไปครับ สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้จากทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางที่ไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่พกอาวุธเข้ามาในแดนผู้ต้องขังเพราะเกรงว่านักโทษจะแย่งอาวุธปืนพกและจับเจ้าหน้าที่เป็นตัวประกัน
เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ปกติดี เกิดวันวันที่เขาไม่ปกติคือเขาเกิดเพี้ยนขึ้นมา เกิดรั่วขึ้นมาภาษาในคุกเขาเรียกรั่วขึ้นมาหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยเครียดขึ้นมา ทุบผันพันแล่นทำร้ายตัวเองทำร้ายเพื่อนหรือทำร้ายเจ้าหน้าที่ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอันนี้คือเป็นความเสี่ยง ที่มันหนักกว่านั้นก็คือ เขาเสี่ยงที่จะ ก่อเหตุโดยการจับตัวเจ้าหน้าที่เป็นตัวประกัน
เจ้าหน้าที่คุมผู้ต้องขังภายในทัณฑสถานหรือเรือนจำถือว่ามีความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะเวลาออกเวรเดินทางกลับบ้านด้วยกระบองคู่กายเพียงอันเดียวหากถูกดักทำร้ายผู้คุมคงไม่สามารถปกป้องชีวิตตนเองได้จึงถึงเวลาที่กรมราชทัณฑ์ต้องผลักดันให้ผู้คุมมีอำนาจพกพาอาวุธปืนในทางสาธารณะเพื่อใช้ต่อกรกับกลุ่มมิจฉาชีพเพื่อรักษาชีวิตของตนเองณฤดลยุกิจภูติถ่ายภาพณัฐพงษ์รอดกันภัยข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน